อร่อยแต่เด้อคนนี้เอ้ย
คำฮู้ โอ้รอแล้วคำฮู้กันเนาะโอ้ เสือไหม
ได้เสือใหม่แล้วบาดนี้เอ้ยโยมบ่อยากได้เสือใหม่
สาวแตวได้ยังไงนี่
บ่น่ะสบายดีเด้อฟังสาวเด้อ
โอ้สบายดีสาวแตว
ของฝากนะบ่น่ะ ขอบใจเด้อ
โอ้มีแกงกับยังไงน่ะ
กินเกียงกับลาบบ่
โอ้โอ้ยสาวแตว
แต่แต่บ่ได้นั่งกินบ่
คือเอาถ้วยใส่ซะสาวแตวมันหัวเบิดเลยค่ะ
อืมเอาเอาเข้าแม่หาถ้วยมาใส่
หอยตามเขายันมาเด้มา
แม่นแม่นยัน
น้ำเบิดเลย
ขอยยันมันเบิดอะสาวแตว
ใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ย
ผู้หนึ่งกะย่อสองคนกะย่อ
อืมลบงัวจักโตสาวแตว
สองตัว
มันเกี่ยวใส่กระสอบ
โอ้
โอ
ยัง
เอาอันนี้มานี่นะ
้ คือปวกเต้นปวกกัดเบิดเด้อบ่ปุ๊
โอ้ ชวนไปเบิดเอ้า
งานของฝาก
เอาเอ้ยเอา
โอ้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องตอนนี้ก็สาวแตวเพิ่นก็ มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่งานแต่งเนาะ เพิ่นได้หยังเนาะไปงานแต่งได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะทางสาวแตวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาเปิดกล้องตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เฮือนที่ซ่านสาวแตวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคน การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อร่อยแต่เด้อคนนี้เอ้ย
คำฮู้ โอ้รอแล้วคำฮู้กันเนาะโอ้ เสือไหม
ได้เสือใหม่แล้วบาดนี้เอ้ยโยมบ่อยากได้เสือใหม่
เศร้าเลยบ่สบายนะฮะ เศร้าแล้วบ่อาเจียนนะ บ่ฮู้หยังเด้ย อะจูจูจู จูจู <laughs> เอ้าบ่ฮู้แล้วข่อยก็ได้ยินเว้าเมื่อวานนี่ อะจูจู เอออาจูไปนั่งเนาะ
คือกับนางบ่จะ
<laughs> ผู้ฟังสแตวเอารถไปไหว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าพี่น้อง สาวแตวได้ยังไงนี่
บ่น่ะสบายดีเด้อฟังสาวเด้อ
โอ้สบายดีสาวแตว
ของฝากนะบ่น่ะ ขอบใจเด้อ
โอ้มีแกงกับยังไงน่ะ
กินเกียงกับลาบบ่
โอ้โอ้ยสาวแตว
แต่แต่บ่ได้นั่งกินบ่
คือเอาถ้วยใส่ซะสาวแตวมันหัวเบิดเลยค่ะ
อืมเอาเอาเข้าแม่หาถ้วยมาใส่
หอยตามเขายันมาเด้มา
แม่นแม่นยัน
น้ำเบิดเลย
ขอยยันมันเบิดอะสาวแตว
ใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยน้ำหนึ่งตอนหยอดลงตัวหนึ่งตอก
ไปบ่าวท้าอาปาก <laughs> อาปาก
น้ำหมดแล้วเนี่ย
อาปากโตเงาน้ำแสบน้ำนัว โอ้มา
เดือนโชงเลยเนาะ
หันมาทางนี้บัดสาวแตวขายเสือพี่น้องไว้ผู้ เลเลอเลเลอแล้วอะ
เนาะ
โตหาพันกีบหาพันกีบ
เต็มอยู่เนาะ
<laughs> คือว่าค่ะ
คือคือ
ที่ในงานเพิ่นหอยไว้นะ
โอ้ย งานที่เพิ่นอันนั่นบ่
แมน
ดีเด้อดีเด้อน่ะติ
แมนแมนขายเลขายเล
โอ้
อ่ะเพิ่นก็สิได้กับข้าวไว้สร้างรอบเที่ยงแล้วนี่เนาะ
อืม
อืม
มาเป็นไหวเนาะ
เฮ้ยคือมาไวแท้น่ะ ฮะ ว่าจัดระวงรอบสามัคคีจักรอบจักใด
บ่บ่มีบ่มี
บ่มีบ่
โอ
เป็น้งานน้อยซื่อ
อ่า
จังพ่อจังบ่ได้ยินเสียงตู้เนาะ
เมื่อวานนี่ก็คือเปิดตู้ตู้อยู่แถว
คน คนหลายอยู่แต่ว่า เขาเจ้าบ่ได้จัดตู้
เมื่อวานนี่น่ะอุ่นเครื่องซื่อๆบ่เคยได้ยินหรือว่าคนละเฮือน
คนละเรือน
โอ
เพราะว่าสิไปตู้ดังเจ้าอยู่
้ อ้าว
<laughs> เอ้าสเตอร์มาแล้วเดี๋ยว
โอดเลยเจ้าติ
เนอะ
ว่าสิไปตูดบ่ได้ตูดสาวแต๋วมาก่อน
เสียเราก็สีหุ่งคักนี่เนาะสี
<laughs>
สีดอกจานบ่ แม่นบ่สีดอกจาน
ข่อยว่ามันแดงรู้ได้บ่ท่าเอ้ยมันดอกจานได้ข่อยว่า
สีแดงบ่แม่นได
บ่แม่นบ่แดงนี่
บ่บ่มันยังออกสีข้างนอกสีหยังเนาะสว่าง
สีเขียว
สีแดงบ่แม่นวันนี้เด้
โอ้
สีน้ำหมากบ่
แม่นบ่วะ
มันอยากคล้ายๆคือหลบว่าสีดอกจานก็บ่แม่นมันอยาก
บ่แม่นดอกจานบ่ได้แม่นสีนี้
สีแดง
สีแดงอะสีแดงพอสร้างนั่นก็แบบนึงอะ
เอ้ามันหลายแดงเด้อ
มันมันได้แดงเนาะ
เราตากแดดตากหน้าแล้วเรียก
คน
ก่อนก็สีแดงก็นี่ก็จักแล้ว
อืม
และใส่กลางคืนมันจังหุง
อืม
ต่อไปแสงไฟ
อันนี้แดงหวานแววอันนี้
นั่งซื้อ ว้ายถูกเอาแล้วไปป้าไปอยู่ยัง จื้อจะได้ไปป้าไปโรงเรียนบ่เดียวไปนี่
ปัดโธ่ <laughs>
เอ้าเนาะเสือมันสีพุ่งในสีพุ่ง ตอกกระดอกไทยคือตัว
เขาจึงจื้อง่าย
<laughs> มันคือหนุ่งเสือสีดำเลย ที่ว่าจะไป ตอนน้ำมันจักรอบสองรอบ
สาวแตวกับท่านเพิ่นอยู่ว่าไปนะ
บ่มีตู้จำติ
นั้น
เพิ่นกินจักโมงสาวแตวอยู่บ้านเจ้านี่
เป็น กินได้ตลอด
บ้านข่อยนี่เช้าคันสวยมาแม่นเริ่มส่งไผส่งคุยแล้วเบิดเด้
เรียบร้อยเนาะ
อันนี้กินแต่เช้าพุ่นแหละกินแล้วก็ตอน
กินตลอด
อืม
นี้ก็ยังกินอยู่
เบิดได้ก็คือเฮาไปซอยก็ซอยแต่เงินบัดนี้บ่ได้มีหยังให้
แบบ แบบผู้ใดมาแล้วก็ย่อผ้าขาวเลย
อืม
ผู้หนึ่งก็ย่อสองคนก็ย่อ
อืมลบงัวจักโตสาวแตว
สองตัววะ
โอ้ เพื่อนเจ้าสาวบ่คือเพื่อนเจ้าบ่าวนี่
เจ้าสาว
โอ้
บ้านเดียวกันเลย
บ่บ้านต่าง
บ้านอื่น อืม
เขาจะจัดงานธรรมดา
เออแต่ว่าพวกเพื่อนธรรมดาเนาะ
แต่ว่าเคยยังบ่ทันมาบ่สาวแตว
มาแล้ว
มาแล้ว
ข่อยว่า
เอ้าว่าสิถาลัดเคยอยู่เนาะบ่าวถา
ข่อยว่าบ่ธรรมดาเด้อแต่ว่างัวสองตัวเลย
จะไปถ่ายงานดอกบ่ว่าถ่ายเจ้าคืนนี้
ฮะ บ่าวถาเพิ่นว่าอยากไปเบิ่งตอนเพิ่นแห่เคยนะสาวแตวเพิ่นได้แห่แล้วบ่
เอาสิไปเบิ่งว่าแบบย่าแล้ว
คือกันกับบ้านเฮาบ่เนาะ
แต่มาเลย
โอ
แม่อย่า
บ่
้
มา
บ่ได้แห่อันนี้
เฮ็ดจัดบ่อนเดียวเลยบ่
ต่างกันประเพณีนะ
บ่ บ่มันเฮ็ดต่างกัน
หึ
ทาง ทางบ้านข้อยหั้นถ้าเจ้าบ่าวมาก่อนแล้วก็ สูตรพาขวัญเลย
โอ
อืม
แขนเลย
้ถ้าจัดบ่อนเดียวเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
แล้วก็ สมาปู่กับย่า
โอ้
อันนี้หมู
แต่ทั้งนี้ก็ทั้งนี้ก็สมมากันคือกัน
โอ้สมสมแต่ ปู่กับย่า
จักคือยังบ่เห็นอยู่
ทางบ้านเฮานี่เอาบ่ได้ตั้งแต่ลูกแต่หลานแต่เหลนเอาเบิดสมมานี่
เดี๋ยวนี้พอเห็นบ้านอื่นสักบ้านเลยอยู่แต่ไปนั่นนะทางบ้านนะเอาไปผูกผูกกันแบบห่านเอาเจ้าสาวขึ้นป้าไปทึ่ง
<laughs> บ้านใดน้อบ่เจ้าเห็น
เอาเจ้าบ่าวแห่มาดิ
บ้านอะไรก็เจ้าสาวคุณอยู่เทิงตู้พุทธ
เอาทาง ทางบ้านเมียบ่าวใต้ยังทั้งโอ้ทางอีกอย่างแหละ
โอ้
เจ้าเห็นเพิ่นลงคลิปบ่หรือว่าเห็นสดๆเลยนี่
เอาค่อยไปตอนนั้นเด้
อ๋อ
ต่างว่าแท้
จั่งแหน่เพิ่นว่าเนาะ
เอาแบบแบบเพิ่นปลุกเพิ่นปลุกไว้ได้แบบคือกระท่อมใช่ไหมปลุกไว้เอาเจ้าสาวอยู่ทึ่ง
เห็นฮอบ่
แล้วก็เจ้าบ่าวแห่มา
อืม
หลายบ้านบ่คือกันเนาะ
จึงลงมา
บ่คือกันไหน
ต่างกัน
ไปหลายบ้านหลายเมืองก็เห็นหลาย
นี่
แตกต่างกันอยู่
สิ่งหลายอย่างเนาะ
ต่างกัน
แม่นต่างกัน
บ่คือกัน
เออข้อยก็เคยอยู่บ้านเฮาว่าว่าถ้า
อืม
เพิ่นไผบ้านอื่นเนาะไผอันชนเผ่าลาวเทิงเนี่ยเพิ่นปลุกตูบอยู่ว่าอ้าวเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะคือเฮือนคือหลังบักใหญ่เพิ่นคือบ่ให้เข้าบ่วะนั่งงองอมแงมอยู่
ตูบหัน เขาสุมา
เออ
สุมาแล้วก็ดูดเหล้าให้
อืม ต้องกินเบิดไหได้บ่
บ่แล้ว ดูดส่ำใดส่ำหนึ่ง
โอ
พิธีเพิ่น
้ ถ้าเหล้าโทใครอยู่เนาะ
เป็นแล้วเป็นพิธีนะบ่ได้ก็ได้เนาะ
เหล้าให้เลยเสีย
เป็นไปที่เนาะ
ผู้ใดมักอันมักเมานี่ก็ใส่จนว่าตาสวยไปพุ่นแหล้วเนาะ
เราเราข่าวกันเนาะ
เอาไอ้เฮ็ดเอง
เอาจักเป็กกันหนึ่งเข้าไปก็โอ้วัวไก่ไปเนาะ
อืม
หาทางเมื่อบ่เห็นอยู่เนาะเพิ่นให้กินบ่อยู่ในบ้านพวกยาพวกหยัง
กินอยู่
ในบ้านนี่ก็ใช้เบียร์หลายเนาะงานแต่ง
แต่มื้อนี้คือสิบ่มีเบียร์
อืมส่วนหลายมันเปลืองนำเวลามีเครื่องเสียงมีตู้มีหยังบ่อืม
เบียร์นี่มันเปลือง
เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ก็ง่ายเนาะง่ายแบบหนึงสำบายเฮาถ้าเฮ็ดแบบนั้นก็ทำคือผู้มีก็เอาไปแบบหนึงเนาะ
บ่มีบ่เว้าแล้วสามมื้อสามคืนยังมี
พิลึกเนาะสาวแตวเนาะ
สามมื้อสามคืนรุ่น
หามาแต่ไสเนาะสามมื้อสามคืนแต่มื้อเดียวก็ยังย้านบ่กุ้มแขกอยู่สามมื้อสามคืนเนาะบ่าว
เบียร์เป็นร้อยลังเนาะ
มื้อนั้นมื้อนั้นสองคืน
ท่า ป๊าจะว่าบ่ขนาดบ้านเฮาคืนเดียวยังบ่พออ่ายังบ่พอกินเพิ่นว่าทางบ้านเพิ่นสามมื้อสามคืน
กินเบิดงัวจักโตได้เนาะคือสิหลายโตเติบอยู่
หานี่มื้อหนึ่งก็ยังพอแห้งแล้ว
แม่นขึ้นเรือนสาวแตวนี่สามมื้อสามคืนบ่เนาะเรือนสาวแตวนี่
บ่แล้วบ่กินเหล้ากินเบียร์
ดูเครื่องบ่
อุ่นเครื่องเนี่ยตั้งแต่มื้อเตรียมนี่
บ่กินเหล้ากินเบียร์
สมอยเราเฮ็ดแบบนั้นเนาะสู่ความฝันไก่น้อยตัวหนึงพอ
สุบ่ฟันเอาซี้นตลาดมากินก็พอแล้ว
โอ้เอาซื้อเอาสิ้นตลาดบ่เพิ่นบ่ให้อ่าเอาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะ
แม่นแล้วแต่เราเราบ่ฆ่าก็
เอาเป็น
เอานั่นเนาะ
บ่มีไผว่า
โดยเฮาถึงว่าเราบ่ฆ่าก็เราไปซื้อของในตลาดเรามาเลี้ยงแขกเพียงพอเนาะ
อยู่อยู่ทางบ้านนี่ชาวแต่เพิ่นก็เวลาอันเป็นเฮือนเป็นซานก็สูบด้วยกันบ่เอาหมอสูบเนาะ อืม ไปที่นี่กินอยู่แล้วว่ากัน
สาธุ
เนาะเอาเจอท้อง โอ้พระจังไงแล้วไปตอนไปท้องไปแปร
เจ้าคือ
มาไม่จนเบออกบัน
เจ้าคือสร้างสังเกตประเทศบ่าวถาบ่
ยังบาดนี้
อ้าว
ไปตอน
ข่อย
แบมาท่องจนเบ
พอหยอกเล่าอีกนะเนาะ
อ๋อ
ว่าดอกเนาะว่าคือโป่งลูกโป่งแท้
เอ้าเราอะ เราเราสี่ท้องเขาเลย
โอ้
ท้องกระปุ้งเราอะ
อืม
เบิ่งโมงก่อนยามสร้างอยากกินข้าว
อืม
ไปดู
ทางสร้างยังบ่ทันหิวข้าวดอกสร้างนี่เนาะ ทนคือหยังนี่
เรียงดอยตังเด้อ
เออ
Nếu như tao nếu được
หยังน้อบาดนี่
ไปจากไหน
เอาเว้าดู
ฮะ
เว้ามา
ถามว่าเจ้าอยากกินข้าวหรือบ่
โอ
แม่นบ่สาว้แตว
เอออยากกินข้าวแล้วบอกเด้อ
อ่าเจ้าผิดแล้วเจ้า
เออ
ทางช่างเพิ่นตอบว่าจังได
ป๊าดผู้พี่น้องเอ้ยผู้ผู้บ่าวสำน้อยผู้ป๊า
โอ้แหกเคยมาแล้วเฮ้ย
ดโธ่ แห่เคยบ่น่ะ
แหกเคยมาแล้ว
แต่ม่วนเนาะ
โอ้คักเนาะ
แม่นบ่พอคนแหกเคยมาบ่น่ะ
หัน โอ้
อ๋อ
ไปเบิ่งเคยเพิ่นว่าเจ้า
แต่ม่วนแท้เนาะสแกน
ไปกับบ่ทันดอกเนาะเพิ่น
คักเนาะแห่เคยมาแต่บ้านอื่นนี่รถไถเกือบอัน
บ้านไหนนี่ไง
ตัวซื้อ
แถวจัดชั้นบุเลย
อ๋อแถวจัดสรร อืมเสียบแล้วบ่ไฟแล้วอะ โอ้ย
กินกาแฟบ่
โอ้ยเลยเลย
เออพูดพูดอยู่พูดไป
คุณผู้บ่าวบ้านไหนแผ่นเฮมาแต่ผู้สองสามคนผู้ เด็กน้อยเอาออกไปให้ไปนะ
มาไว้ก่อนเนาะกินกาแฟท่าเพิ่นว่า
อืม มาไว้ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ย ให้เราอากาศมันเย็นเนาะถูกมันก็บ่เมื่อยปานใด
มื้อวานนี้กับมื้อนี้คือว่ามื้อวานคืออากาศคือร้อนเนาะแต่ว่ามื้อนี้คือสิลมๆข้อยว่า
อืม
ป๊าดข้อยลืมเบิ่งพี่น้องเอ้ยผู้กกต้นดาวเรืองแล้วคือเป็นแนวนี้บัดนี้ เกิดอะไรขึ้นบัดนี้ไผขุดขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ย
งัวดึงบ่
งัวดึงปะโธ่คือแก่ง <laughs> งัวบ่ใหญ่ว่างัวดึง
มามันเมื่อยเนาะ
เนาะ
มันแก่แล้วก็จะเป็นหัวแล้วจะ
เมื่อย
อ
มันแก่แล้ว
เนาะบ่เนาะ
ปลูกมันืแก้วใส่กระสอบ
ม
โอ
ยัง
เอาไป้มีมันเนาะ
คือปวกแท้เห็นปวกกัดเบิดแล้วบ่ปุ
โอ้ ชนไปเบิดเอ้า
งานก่อสร้าง
เอาเอ้ยเอา
โอ้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอ้ย
อ่าลินอ่ะ อ่าลิน
เพิ่นจับผิด
มีแห้งเลยสักคือสักยาว่ะ
เท่าไหร่นี่น่ะ
อยู่ในสามสิบปลาย
อ๋อ
มันยังบ่ท่า
เอาเฮ็ดอันโครงหลังคาอันโปรเจกต์
อืม
สามสิบปลายละ
โอ
ทางทีมงานก่อสร้างนี่บ่สิ
้
อืม
เฮ็ด
อยู่ในบ้านอื่นนะ
อืม
บ้านอื่นสิมาเฮ็ดโอ้
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดหัวแจนี่ มันเฮ็ดยากเนาะภาษาเนาะ
โอ้
มันมันเป็นมันซ่อนเด้มันเป็นรังซ่อนกันเด้สามสาม สามดังเนาะพอเนาะ สามเป็นสามเก็บแบบซ้อนซ้อน
ทั้ง ทั้งพ่อสร้างนี่เคยเฮ็ดเอาหัวแจกนี่ ยังเคยยังบ่เคยรับงานจักเทื่อบ่
เฮ็ดคือกัน
อ
อืมื
ม
สูงเนี่ยขึ้นไปเนี่ยบ่ต้องห่วงแน่นี่
บ่โต รีวิวเลย
จึ
<laughs>
เด็กอยู่นี่แหละเฮ็ดน่ะ
งจังนี่
ไทยคำ
โอ
ทั้งพ่อ้บ่เฮ็ดอะนะ ป้าเด้อ
สามคน
สามคนเทคาน ยากแล้วเนาะเป็นปูน
สามคนที่คาดไผขึ้นเทิงนะพ่อพ่อเองบ่นะ
สั่งยาวแล้ว
โอ้
ไปมันสองคน
สั่งยาวแล้วก็ถึง
เป็นผู้ยืน
โดย
โอ้
เจ้าท่านอยู่บ่สั่งยาวจักอยู่บ่
ทันอยู่
โอ
ทัน้เนาะเขาบ่ทันก่อกำพอกกำแพงนี่
เนาะ นักเรียนเราอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อยู่บ้านปลาไหลนี่
อะไร
แล้วแล้วบ่โรงเรียนว่าเพิ่นไป
จ้า
ยังยัง
โรงเรียน
บ้านเราน่ะบ้านปลาไหลเนาะ
บ่แล้วนี่ บ้านเราพุ่น อยู่แถวโรงเรียนบ่แล้วบ้าน
โอ
บ้านเพิ่นนาน้ำเที่ยง
้
นั่นเที่ยง
อืม
ก็ถือว่ามาไกลอยู่ซะเนาะ
ชูเมียอยู่นครโพ
โอ้
ว่าแล้วก็หมู่บ้านแถวนี้เป็นกินเพิ่น แถวเพิ่นนะ
อืมมันคือบ้านเฮากับบ้านน้อยคือกันเนาะ
เพิ่นพอรู้จักเบิดเออคือบ้านเฮาบ้านน้อยบ้านพีนบ้านนาโพ
แม่นมัน ไป
จังซี่แหละ
มันใกล้กันเด้ รู้จักกันไป อืม ตอนนี้ก็สิบโมงปลายแล้วเนาะ
อืมปูนเบิดบ่พอนางถาผสมปูนบ่หรือว่าสูบยาก่อน
สร้างเช้าเมื่อยเนาะ
อ
อยากว่าเซาเมื่อยไปืนำเนาะ
ม
สร้างเช้าเมื่อยไปงาน
<laughs> เร่งหลายก็เมื่อยแล้วเนาะ
แม่นเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละเนาะ
อืม
ธรรมดาแหละคนว่าแต่เครื่องจักรก็เฮ็ดบ่ได้ยากบ่เช้าก็ยังอัน
เพราะว่าไปงานเทื่อละเทื่อละสเต็ปสเต็ปไป
ตายกันเลยเนาะ
เพ
<laughs>
เนาะ
เมื่อยกันแน่เนาะ
อันนี้คนว่า
บ่แม่นเครื่องจักรเด้เนาะพ่อ
อืม
เครื่องจักรก็พังคือกันได้บ่ท่าเอ้ยใช้บ่หยุดบ่หย่อนก็ได้
เครื่องจักรก็ยังตายบ่
แม่นมันเกินกำลังเนาะน็อกคือกันได้เฮ้
อืม
เอาไปซ่อมใหม่นี่ห่วยแพงคือหยังนี่คันมันได้น็อกอะ
งานปูนนี่ตะกี้เห็น บ่ได้นอนคู่คืน
อืม
จะได้ตายจะได้มือเด้อไปเปลี่ยนลูกบอลเด้อ
อืม
แจ้ง อีกช่องมือมาเปลี่ยนอีกแล้วโอ้โหตายแล้ว
<laughs>
บ่มีเวลานอนตัวเอง
โดย
ไปหลอด
อ่า
เนาะ
ก็ไปช้ำจิกินก็ไป
โอ้
มื้อคืนนึงสี่ห้าช่องกับยังยังนอนเห็นบ่
มัน มันทำบ่ยากเลยเนาะ
กินหลายก็บ่ดีเด้เนาะ
บ่ได้
มันปั๊มหัวใจเด้
อืม
มันจะทำให้หัวใจหัวใจสั่นหัวใจอันตรายเด้กินหลายก็
สิงไซ
อืม
เอ้ยในสงสัย
เกิดว่าอยู่แล้ว
เออนี่สิงไซ
สาวแต๋วเราก็ไปเปลี่ยนชุดได้พี่น้องเอ้ยเตรียมสู่หน้าเวียกหน้างานแล้วบาดนี้เนาะหลังจากกลับมาแต่งานแต่งพี่น้องเอ้ย
ถ่าทางตัดแล้วนี่ก็ แล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังเนาะ
เปลี่ยนชุด เตรียมเตรียมเฮ็ดเวียกได้บัดเตรียมฮ้อนแฮฮ้อนทรายให้ทั้งพ่อสร้างได้บาดนี้
ว่ามาแต่งานดองเราก็จัดงานดอก ออกงาน ของอันของปีนี้เนาะพ่อเนาะ หรือว่างานแรกบ่ของปีนี้
โอ้หลายงานได้เนาะ
อ๋อเฉพาะปีนี้นะตกมาปีนี้เด้นี่
โอ้สามงานสี่งานเลยเนี่ย
สามงานแล้วบ่ครับ อืม
จบยัง
อือ
<laughs> เจ้ายังกินนี่
อ๋อเฉพาะปีนี้
โอ้
ปีสองพันยี่สิบห้าเนาะ
ออกเดือนทองไม่ได้พักเลย เงินที่ห้าล้าน
เงินเงิน
หมดเลย
เงินบ่ได้พักได้ถุงเลยเนาะบ่ได้นอนถุงเลย
มือเลย
หับมาปุ๊บใจปั๊บเลย
ได้ปัดเลย
รถเพิ่นมาอย่างนี้มาเปลี่ยนสเตลวะ
เอาไปถามมึงเพิ่นรู้บ่ทา
มาขายหันไปนี่จัก
บ้านฉันดื้อ
คล้ายๆรถมาขายของเนาะ
เปิดทำไมเว้ย แม่มันบ่ แม่มันบ่
งาน
แม่ยัง แม่มัน
จอดจอดรถ
อ่ะหันมาทางนี้บัดเฮ็ดเวียกบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย
แล้ว
อ่าทางนั้นบัดรอปูนเนาะ
ยังไงเด้เพราะว่าเขาเงียบแท้
จักสิให้เราเว้านำไผเนาะคนละเจ
อยู่ผู้เดียว
จะย้อนเวลาเลยนี่ เดินไปสูบยาสูบยาได้นี่
ท้องเริ่มง่อมแล้วเนาะ
นี่ อ๋อพูดพาเพื่อ ปั่นกันเลย นี่อยู่
สาบบางกับสาบหนาได้ดีพอ
โย่มันไม่ปูนนาเลยมันขับ
สบาย้
โอ
จากบางมันแล้วไว้
สาบหนาข้อเสียคือเปลืองปูนบ่
เปิงมันเลย
อืม แต่ว่ามันก็สิหนาเนาะ
เอาความพอดีพองามเนี่ยเนาะ เนี่ย
มันปืนปูน
อันนี้มันก็เห็นห้อย ห้อยอ่าร่องบล็อกอยู่เนาะเพราะว่าทางพอสร้างเพิ่นสาบบางพี่น้องเอ้ย
ก้อนมันอยู่ แล้วไม่ใช่ไม่ได้ ทำให้ออกหมูตามเด็กกว่า
อืมขัดในห้องน้ำแล้วบัด
ตรงนี้เขาอัน ชอบเนาะ
นี่ก็พูดใช่ใช่ใช่
เออใจใจใจเรื่องใจเนาะ
ใส่ยังอะนะ
ใส่ปูน
โอ้
บ่ใส่ปูนก็บอกหมู
เรื่องยาอะไรก็มองอยู่ต่างเนาะ
คันคันมาบอกยันหมูช่วงเนาะ
ยังไม่ถูก
โอ้เย็นหมูจวดเนาะบอกไว้ก่อน
เราโมชิว่าว่าใช่ไหมนี่
ขอบก่อนเนาะโอ้โห ยันหมูจวดว่าเฮ็ดผิดบ่ต้องบอกก่อน
อืม
พอกัน ยังไม่มีปูน
พักผ่อนก่อนบ่เนี่ย
มันแห้งไปน้ำ
นั่งท่านั่งท่า
พักผ่อนนั่งพักนั่งทาน
หรือว่ากินข้าวบ่ตอนนี้กินข้าวบ่ถ้ายังบ่ทันหิวบ่
ผัดมาเดียว ได้ขึ้นนี่
พักแล้วพี่น้องเอ้ย
เรื่องนั้นมันแล้วไง ทำไง
เออแล้วมันก็เลยสปาเลย หลาย
เอาแล้วก็เลยเนาะเนาะ
แล้วมาแล้วแต่บ้านมีคนแต่ครั้งเดียว
คนเดียวได้ไม่มีใครชอบปูนว่า เมาแต่อยู่นอกปุ่น
คิดว่าสิแล้วพอห้องน้ำห้องนี้มื้อนี้เสาโบ
จังว่านี่นะพังมึงนี่เนี่ย
ยังบ่ยังบ่ให้คำตอบบ่ได้เนาะเบิ่งก่อน
แล้วแล้ว
แล้ว
ให้เราบ่แล้วมันนี่
คำตอบคือบ่แล้วบ่
ค่าตัวนี้เนาะ ตัวนี้สิแล้วอยู่นี่
โอ้
มันสูงเลย
สิได้สองข้างเนาะ
เพราะคำตำเพียงนี่ให้สิแล้วมา
โอ้ย เมาอีกก็
สูง
เดี๋ยวภูเขาให้เร็วไว้
อ๋อคันแล้วตัวนี้ว่าเนี่ยแล้วได้บ่นี่เนี่ย
แล้ว
ว่า
บ้านนี้ไม่ได้เห็น
บ่ได้เฮ็ดจ้ะ
เมาหันไปปูอยู่นอกพุ่น
เขาไม่มีปูดดอก
เออสร้างมันก็ตลกเนาะจบเป็นเลย
นั่นก็ยังไปหิ้วเอาปูดได้ไปจังโอ้โหได้เอาเลย
เนอะ
เนาะ ได้ลงที่ให้ทางสำคัญ บุกลงขึ้นขึ้นเท่านั้นเออที่ลงมันเท่านั้น
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวบุญหลายก็ได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ อ่าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดซุผู้ทุกคนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาให้สาวบุญหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ไปเอง ไปเองนะ ดอกดอกงับ